นกนะคะ ลูกสาวเนี่ยเห็นมากับตัวเลยก็คือว่าเป็นหัวใจรั่ว
ค่ะ หัวใจรั่ว อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ กี่ขวบคะลูก
สิบขวบเหรอคะ
ขวบ
หัวใจรั่วเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้าง
หายใจไม่ทัน
หายใจเป็นไงนะคะ หายใจไม่
ไม่ทัน
หายใจไม่ทันหายใจไม่ออกใช่ไหมเป็นมานานแล้วยัง
ตอน เป็นตั้งแต่กำเนิดค่ะพี่กบ
เหรอคะ ตอนนี้อายุ
ปีที่เป็นแบบเก้าขวบ
เก้าขวบ อ๋อ เป็นตอนเมื่อประมาณตอนนี้สิบขวบปีที่แล้วนะคะ
ปีที่แล้วค่ะ เดือนเมษาค่ะ
อ่ะคุณแม่อาการเริ่มแรกเป็นไงคะ
ก็คือว่าน้องไอเหมือนเป็นวัณโรคเลยค่ะ
เหรอ
ไอตลอดไอจนถึงขนาดว่าเราคิดว่าลูกเป็นภูมิแพ้ค่ะ
อาการเริ่มแรกมาจากไหนคะ
ใช่ ก็มาจากการไอเนี่ยค่ะพี่กบแล้วเป็นปอดบวมตลอดเป็นทุกปี
เลยทำให้หัวใจรั่ว
อ่าไม่ค่ะเราเราไม่รู้พอพอเราไปตรวจเราคิดว่าเป็นภูมิแพ้แต่จริงๆแล้วคือเขาหัวใจรั่ว
ค่ะ ค่ะ จาก
รั่วสามเซนแล้วตั้งแต่กำเนิดแต่คุณหมอไม่เคยมีท่านไหนตรวจพบ
อืม
นะคะ
หลังจากที่รู้แล้วนกทำยังไงต่อ
ก็คุณหมอบอกว่าคุณแม่ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นล่ะต้องให้กล้ามเนื้อน้องกล้ามเนื้อหัวใจน้องให้แข็งแรงนะคะแล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้น้องหน่อยจากน้องประมาณยี่สิบสองโลเนี่ยให้เพิ่มเป็นยี่สิบห้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะถึงจะรับการ openheart ได้แต่หลังจากนั้นนะนกได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะชื่อว่าฮาร์ทนะคะ
ใช้แบบไหนคะ
ก็คือว่าให้ทานวันละหนึ่งซองค่ะพี่จากนั้นนะคะวัดผลหนึ่งเดือน
ค่ะ ค่ะ
นะคะการเต้นของหัวใจลูกนกเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่หัวใจไม่รั่ว แล้วสามารถรับการ openheart ได้ โดยที่น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้น
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ทานฮาร์ทไปแล้ว
หายใจทันค่ะ
หายใจดีขึ้นยัง แล้วเวลาหายใจตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ บอกเพื่อนๆสิคะ
บอกสิ
มันหายใจดีขึ้นไม่หอบแล้ว
ไม่หอบใช่ไหมคะ ทีนี้หนูกินฮาร์ทวันละ
หนึ่งสอง
หนึ่งซองนะคะ คุณแม่รู้สึกประทับใจผลิตภัณฑ์ฮาร์ทยังไงบ้างบอกเพื่อนๆอีกนิดนึง
ค่ะนะคะผลิตภัณฑ์ฮาร์ทเนี่ยจริงๆแล้วนะคะมันเห็นผลกับครอบครัวของนกจริงๆนะคะแล้ววันนี้น้องบัวเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ได้โดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องทานยาโรคหัวใจตลอดไปแล้วทานฮาร์ทคุมวันละหนึ่งซองนะคะน้องสามารถทำกิจกรรมทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะคะแม้แม้แต่ตอนนี้เขาก็คือสอบได้ที่หนึ่งคือเขาแบบมันเหมือนว่าเลือดเป็นเลี้ยงสมองอะไรเขาดีหมดอะค่ะเราก็เลยรู้สึกประทับใจนะคะ
ค่ะ ถามกลับไปอีกนิดนึงน้องบัวเนี่ยต้องกินยาตามคุณหมอสั่งไหมคะ
ระยะหกเดือนแรกหลังจากผ่าตัดทานค่ะแต่หลังจากหกเดือนเราไม่ได้ทานแล้วค่ะใช้ฮาร์ทอย่างเดียว
ตอนนี้ก็ ฮาร์ทอย่างเดียวนะคะอ่าขอบคุณคุณแม่แล้วก็น้องบัวนะคะขอบคุณค่ะ
วันละหนึ่งซอง ค่ะค่ะพี่กบ